สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในพระคัมภีร์สุภาษิตบทที่สามสิบเอ็ดนะครับข้อสิบถึงสิบสองผมให้หัวข้อว่าคุณค่าของภรรยาที่ประเสริฐ นะครับ บางคนบอกว่าฉันไม่ฟังแล้ววันนี้ฉันไม่มีโอกาสเป็นภรรยาแล้วแล้วบางคนบอกว่าฉันไม่ฟังแล้วฉันจะไม่หาภรรยา ยังไงก็ตามเดี๋ยวผมจะมีการจะพูดต่อไปว่าทุกคนต้องฟังเพราะอะไร ใครพบภรรยาที่ดีเธอประเสริฐยิ่งกว่าทับทิมมากนักจิตใจของสามีของเธอก็วางใจในเธอและสามีของเธอจะไม่ขาดกำไรเธอทำความดีให้เขาไม่ทำร้ายตลอดชีวิตของเธอ คำว่าภรรยาในพระคัมภีร์นะครับนอกจากจะเป็นภรรยาโดยตรงแล้วเนี่ยนะครับยังหมายถึงทุกคนครับเพราะพระเจ้านั้นได้เปรียบเทียบคริสตจักรเหมือนภรรยาหมายถึงเราเองนั้นเมื่อเราติดตามพระเจ้าเราเป็นเหมือนกับภรรยาพระคัมภีร์ในเอเฟซัสบทได้กล่าวจุดนี้และเราควรจะเข้าใจในพระคัมภีร์ตรงนี้อย่างไรครับอันที่หนึ่งครับคุณค่าของภรรยาที่ประเสริฐเป็นยังไงหนึ่งมีค่ามากกว่าทรัพย์สมบัติพระเจ้าเห็นคนที่รักพระเจ้าและทำตามคำของพระเจ้าใครพบภรรยาดีใครกระทำตามในสิ่งที่พระองค์ทรงประสงค์ก็เป็นคนที่ประเสริฐมากกว่าทรัพย์สมบัติครับพระองค์ทรงเห็นคุณค่ามีหลายคนเอาเงินมาถวายเยอะแยะแต่ดำเนินชีวิตไม่ทำตามคำของพระเจ้าพระเจ้าไม่สนใจครับเพราะอะไรครับเพราะไม่บอกว่าภรรยาดีเป็นมงกุฎสามีแต่ผู้ที่นำความอับอายมาก็เหมือนกับความเน่าเปื่อยในกระดูกสามีเขามีว่าภรรยาที่ดีเป็นเหมือนทับทิมนะฮะมีค่ามากกว่าทับทิมอีกคริสตจักรเป็นเหมือนเจ้าสาวของพระเยซูคริสต์เรา มีค่าขนาดไหนวันนี้ต้องถามตัวเองครับเราทำในสิ่งที่ควรทำไหม ทำตามสิ่งที่พระองค์ทรงสอนไหมถ้าเราทำเราจะมีคุณค่ามากและพระคัมภีร์ได้บอกว่าต้องถามตัวเองครับเรานำความอับอายมาด้วยการประพฤติของเราหรือไม่นั่นคือประการที่หนึ่งครับคุณค่าของภรรยามีค่ามากกว่าทรัพย์สมบัติอันที่สองครับภรรยาสามารถที่จะวางใจได้คุณค่าของภรรยาก็คือคนเขาจะเป็นคนที่สามารถที่จะวางใจได้คำว่าวางใจได้มาจากภาษาเดิมว่าบาตักบาตักนั้นแปลว่าซ่อน ลี้ภัยแล้วก็มั่นใจแน่ใจพระคัมภีร์บอกว่าสามีเนี่ยนะครับเป็นคนที่ไม่มีความรู้สึกว่ามันอันตรายเลยที่อยู่ใกล้กับภรรยาในบางคนภรรยาน่ากลัวมากนะครับน่ากลัวยิ่งกว่าอะไรทั้งทั้งหมดนะครับนั่นเองเราขอหนุนใจเรานะครับลองถามตัวเองวันนี้คำว่าไว้ใจนั้นมาจากภาษาเดิมที่ใช้ในพระคัมภีร์ วินิจฉัยบทที่สิบแปดข้อเจ็ดบอกว่า ชายห้าคนไปยังเมืองลาอิชเห็นชาวเมืองนั้นอยู่ตามสบายวิสัยของคนไซดอนคือสงบสุขไร้กังวลนี่คือคำว่าวางใจได้คือสงบสุขไร้กังวลวันนี้สามีไม่ต้องกังวลเรื่องใดๆเลยครับนะฮะถ้าเราเป็นคนที่ดีเหมือนกันผู้นำของเราไม่ต้องกังวลอะไรเลยมอบหมายอะไรให้ทำหมดทุกอย่างนั่นแหละครับเป็นคนที่วางใจได้ นะครับอันที่สามครับคือไม่ขาดประโยชน์พระคัมภีร์บอกว่าไม่ขาดกำไรคำว่ากำไรในที่นี้มันมาจากชาลันนะครับแปลว่าเหมือนกับภาพที่แบบเอาของที่ถูกลิบมาได้เนี่ยนะครับ หมายความว่าอะไรครับสามีไม่ต้องไปลงทุนลงแรงอะไรอีกแล้วภรรยาทำนู่นทำนี่ทำนั่นให้โดยที่สามีนั้นไม่ได้บอกไม่ได้สอนเลยครับแต่ก็ทำให้เป็นคนที่ทำประโยชน์ให้มีน้ำใจทำสิ่งที่ดีๆให้โดยไม่ต้องสั่งแล้วก็ได้รับผลที่ดีอันที่สี่ครับ ทำแต่ความดีไม่ทำความร้ายตลอดชีวิตโอ้พี่น้องที่รักครับสิ่งที่พระคัมภีร์ตอนนี้กำลังบอกก็คือว่า หลายคนมีค่ายิ่งกว่าทรัพย์สมบัติ วางใจได้ทำสิ่งที่ดีแต่ไม่ตลอดชีวิตครับนี่คือสิ่งที่พระคัมภีร์กำลังบอกนะครับวันเวลาจะเป็นตัวพิสูจน์คนว่าคนนั้นจะนำพระพรหรือนำความน่าเบื่อบางคนตอนสาวๆนั้นโอ้โหเป็นพรมากทีเดียวครับแต่พอ อายุมากขึ้นสามีไม่อยากกลับบ้านครับเพราะว่า พอเห็นหน้าก็เริ่มบ่นแล้วนะครับนะบ่นจนกว่าจะหลับกลนไปแล้วล่ะครับถึงจะหยุดบ่นนะครับดังนั้นเองทำความดีไม่ทำความร้ายตลอดชีวิตนั่นคือสิ่งที่พระคัมภีร์บอกตลอดชีวิตเป็นการพิสูจน์การเวลาปัญหาเป็นบททดสอบครับวันนี้คุณค่าภรรยาที่ดีหนึ่งมีค่ามากกว่าทรัพย์สมบัติสองวางใจได้สามไม่ขาดประโยชน์อันที่สี่ก็คือทำสิ่งที่ดีตลอดชีวิตครับขอพระเจ้าอวยพร